หัส ดี พี ค่ะคุณพี่รหัสที่สองค่ะ ดี พี ตัวนี้ ฐานจะแบบ ยาวขึ้นอีกหน่อยหนึ่งความสูงก็จะเพิ่มขึ้นอีกหน่อยหนึ่งนะคะรหัส ดี พี ตัวนี้ราคาต่างกันร้อยเดียวต่างกันร้อยเดียวคุณพี่รหัส ดี พี อ่ะ วัดให้อีกหนึ่งรอบฐานกระเป๋าค่ะอยู่ที่สิบนะคะฐานสิบวัดแล้วความสูงอยู่ที่ห้านิ้วครึ่งค่ะความสูงอยู่ที่ ห้าจุดห้า นะคะฐานสิบนิ้วสูง ห้าจุดห้า ความสูงต่างกันครึ่งนิ้วประมาณเซนติเมตรหนึ่งนะคะเจ็ดร้อยเก้าสิบบาทอ่ะสายคล้องมือค่ะหนึ่งเส้นแล้วก็สายสะพายจะเป็นแบบเดียวกันเลยก็คือเป็นงานหน้าหนังหลังผ้าเนาะหน้าหนังหลังผ้าปรับระดับสั้นยาวด้วยตัวเลื่อนค่ะคุณพี่เป็นงานตัวเลื่อนแบบนี้ปุ๊บนะคะอะไหล่สีทองเงาผ้าซับในเป็นงานผ้า ทอไม่ใช่ผ้าร่มสีน้ำตาลเข้มค่ะเป็นงานผ้าร่มสีน้ำตาลเข้มลักษณะเดียวกันเลยคือมีซิปพนังกลางให้หนึ่งเส้นแล้วก็ซิปล้วงหลังอีกหนึ่งเส้นนะสำหรับตัวนี้คุณพี่ กระเป๋าตัง จริงๆเราไม่แนะนำให้ใช้กระเป๋าตังคู่กันเลยอะเพราะว่าพอใส่ลงไปแล้วทรงมันจะดูแบบไม่ค่อยสวยคุณพี่ถ้าจะใช้กระเป๋าตังใช้แบบไซส์บางๆแบบนี้ใช้ทรงบางๆแบบนี้คู่กันมันจะน่ารักแล้วก็ใส่โทรศัพท์มือถือ อันเนี้ย สำหรับรหัส ดี พี นะคะความจุก็จะเพิ่มขึ้นมาอีกหน่อยหนึ่งนะเพิ่มขึ้นมาอีกหน่อยหนึ่งรหัส ดี พี คุณพี่กัญญาทวนสีพร้อมส่งให้สายสะพายเหมือนกันเป๊ะเลยนะคะปรับสั้นยาวแบบตัวเลื่อนนะสายสะพายคือสะพายได้จริงฐานอยู่ที่สิบนิ้วความสูงห้านิ้วครึ่งใบนี้ทรงนี้คือน่ารักเรียกว่าเป็นไอเทมแบบสิบอันดับยอดฮิตที่หน้าร้านของกัญญาเลยคือมีขายหน้าร้านขายออกทุกวันรหัส ดี พี ค่ะ ดี พี ยี่สิบเก้า นะคะสีเผือกจะออกสีม่วงอ่อนนะคะม่วงอ่อนตามด้วยสีเทาเดี๋ยวกัญญาดูสต็อกให้ด้วย ดี พี ยี่สิบเก้า นะคะมีสามคิวแล้วสีเผือก ดี พี สิบหก ค่ะตัวนี้ ดี พี สิบหก นะคะคือสีเทานะคะสีเทาตามด้วย ดี พี สิบแปด ค่ะคุณพี่ตัวนี้มีเก้าคิวสีเทาเมื่อกี้นี้สีเทาเมื่อกี้นี้มีใบเดียวนะ ดี พี สิบหก นะคะมีใบเดียวเนาะ ดี พี ศูนย์สี่ ค่ะคุณพี่อันนี้ใกล้หมดเหมือนกันมีสี่ใบค่ะมีสี่ใบสุดท้ายนะคะตามด้วย ดี พี ศูนย์ห้า ค่ะคุณพี่ศูนย์ห้าจะเป็นงานม่วง เอ่ออมแดงเป็นงานม่วงอมแดงเลือดหมูนะคะ ดี พี ศูนย์ห้า ตัวนี้มีเก้าใบค่ะ ดี พี ยี่สิบห้า นะคะยี่สิบห้า ตัวนี้มีแปดใบค่ะเขียวเข้มนะเขียวหัวเป็ดตามด้วย ดี พี ศูนย์สอง แดงจะเป็นแดงเลือดนกนะคะแดงเลือดนก ดี พี ศูนย์สอง ค่ะมีแปดใบค่ะคุณพี่มีแปดใบคุณพี่สังเกตสีครีมสีอ่อนนะสีเผือกสีเทาหมดก่อนสีสดสีส้มสีเหลืองอย่างนี้เป็นต้นหมดก่อนตลอด ดี พี ยี่สิบแปด ค่ะสีกรมนะคะสีกรมมีเจ็ดใบค่ะคุณพี่และสีสุดท้ายค่ะ ดี พี ศูนย์หนึ่ง นะคะ ดี พี ศูนย์หนึ่ง สีดำค่ะคุณพี่มีหกใบ